วันนี้เรามาแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกของเราจะเป็น ตอนนี้ เราจะใช้นี่ค่ะ Filorga ตัวนี้จะเป็น CC ครีมนะคะ Oxygen Glow Perfect Cream Radiance SPF 30 PA 3บวก ตัวนี้ค่ะเนื้อ texture เขาเป็นแบบนี้ เราก็ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ เนื้อของเขาก็จะเป็น shimmer นิดนึงค่ะ ก็ทาไปทั่วใบหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เราไม่ทากันแดดแล้วนะคะ เราลงตัวนี้ไป นี่ค่ะ เขาจะช่วยให้ผิวของเรา glow ขึ้นนะคะ ลืมทาลิปมัน ตัวนี้จะเป็นลิปมันของแบรนด์ Drugstore นะคะ มี SPF 30 ค่ะ แล้วก็ทาไป ตัวต่อไปเราจะใช้ foundation ของ NARS นะคะ ตัวนี้สี Medium 2 ค่ะ เราจะใช้แค่นิดนึงนะคะ ไม่เยอะมาก ตัวนี้เขย่าก่อนนะคะ เขย่าก่อนใช้ เราใช้แค่นิดเดียว รู้สึกว่าสีมันจะเข้มกว่าสีผิวเรานิดนึง เราจะใช้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะแต่งหน้าอยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน แต่งก็เพื่อไม่ให้เครื่องสำอางมันหมดอายุ <laughs> มีอะไรก็แต่งๆไป นี่ค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว ใต้ตาเราจะใช้ของตัวนี้นะคะ Yves Saint เขาจะออกสีพีชพีชหน่อยนะคะ หมุนตัวนี้นะคะ เอ้ย กดตัวนี้ค่ะ ใครจะใช้แปรงเกลี่ยก็ได้นะคะ หรือว่านิ้วก็ได้ค่ะ เราใช้พับเมื่อกี้ค่ะ แทบๆไป เขาก็ไม่ค่อยกลบเยอะนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยกลบนิดหน่อยนะคะ รอยคล้ำใต้ตานิดหน่อย แต่ก็ไม่ปกปิดมากนะคะ นี่ค่ะ ตรงร่องจมูกแล้วก็เช็คด้วย ต่อไปแป้ง ตัวนี้เราใช้ของคาแรงนะคะ เป็นแป้งฝุ่น ตัวนี้จะเนื้อเขาจะเนื้อแมตต์หน่อยนะคะ ตัวนี้เราใช้มาใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราใช้ไม่ค่อยเยอะนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จุ่มไปก็เคาะออก เดี๋ยวเราไปเคาะบนฝาอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ เคาะออก แล้วก็วนๆให้เขาเข้าไปอยู่ในแปรงก็เคาะๆเราจะใช้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เยอะมันผิวมันจะแมตต์ไปนะคะ ก็ลงใต้ตา ตัวนี้เหมาะสำหรับหน้าร้อนมากเลยนะคะ คือช่วยผิวแมตต์มาก อันนี้ขนาดเราใช้ไปนิดเดียวนะคะเนี่ยให้ทั่วใบหน้า งานคิ้วเราใช้ของ Anastasia นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Dark Brown ค่ะ หัวแปรงเขาจะเรียวเล็กนะคะ เดี๋ยวเราแปรงขนคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็จัดระเบียบขนคิ้วก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ หัวแปรงของเขาจะเล็กนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เขียนไปตรงกลางคิ้วก่อนค่ะ ก็เติมหางออกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าหางคิ้วเรามันสั้น หัวคิ้วแล้วก็ใช้วิธีสะกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็แปรงนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าจะเขียนง่ายๆก็คือตรงกลาง หางคิ้วก็ลากไปนิดนึง แล้วก็ ตรงที่มันแหว่งๆนะคะ เราก็ค่อยๆเขียน ค่อยๆลากไป หัวคิ้วแล้วก็สะกิด อันนี้เราโชคดีอยู่แล้วที่ว่าเรามีขนคิ้วอยู่บ้าง แต่ก็ แหว่งๆไปมั่งนะคะ มาสคาร่าคิ้วเราใช้ของ Dior ค่ะ ตัวนี้ค่ะ สีจะออกน้ำตาลหน่อยนะคะ ก็ปัดตรงหัวคิ้วให้มันตั้งๆ ตัวนี้สีเขาจะออกน้ำตาลหน่อย เนี่ยค่ะ คิ้วก็จะเป๊ะขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าใครไม่ ที่จริงเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ คือคิ้วเราก็เข้มอยู่แล้ว งานตาอายแชโดว์ตัวนี้ น่าจะเป็นของ Kat Von D นะคะ รุ่นเก่าละ Vegan Beauty คือเรา เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ สีแรกเดี๋ยวเราจะลอง สีแรกเราใช้สีนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะ ทาไปทั่วเปลือกตานะคะ เคาะออกนิดนึงนะคะ สีที่สองเราใช้สีชมพูนี่ค่ะ นี่นะคะ เราทาตรง ไอ้ครึ่งเปลือกตานะคะ จะออกสีชมพู นิดๆคือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะ ใต้ตาล่างนิดนึงนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ค่อยๆเบลนไป สีที่3เราใช้สีตัวนี้นะคะ เป็น glitter เดี๋ยวเราใช้นิ้วเลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ แตะๆไปเลยนะคะ ทาไปตรงกลางเปลือกตาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้นิ้วนี่สีเขาจะได้ pigment ดีกว่าใช้แปรงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆก็จะใช้แปรงก็ ฉีดสเปรย์ฉีดน้ำ ให้แปรงเปียกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แตะ tap tap ค่อยๆ tap สี glitter เขาอะ ขนาดนิ้วยังไม่ค่อยสียังไม่ค่อยติดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองกับแปรง สีเขาจะ shimmer ออกชมพูนิดนึงนะคะ เราจะใช้สีเข้มๆนี่ค่ะ สีเข้มๆสีเทาๆตัวนี้ค่ะ ตรง รอบๆดวงตานิดนึงนะคะ นะคะ สีก็จะชัดขึ้นมาอีกนิดนึง ใต้ตาล่างเลยนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ใช้แปรงหัวพุ่มตัวนี้ blend นะคะ blend ให้ทั่วนะคะ ให้สีของเขา smooth เชื่อมต่อกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้แปรงตัวนี้ แตะตรงสีชมพูเข้มๆตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เราจะทาตรงรอบ ขอบตาเลยนะคะตัวนี้ แล้วเราจะใช้สีตัวนี้อีกทีนึงนะคะ ทับไปตรงให้ทั่วเปลือกตาอีกครั้ง ใต้ตาเราก็ใช้สีชมพูตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ทาให้ทั่วใต้ตา นี่ค่ะ ต่อไปเราก็ดัดขนตาแล้วก็กรีดอายไลเนอร์เลยนะคะ เราจะดัดสองรอบเลยนะคะ เพื่อเป็นการย้ำให้ขนตางอนเด้งขึ้นมา เพราะเราเป็นคนขนตาตก นี่ค่ะ มาสคาร่าเราใช้ของลังโคมตัวนี้นะคะ เราใช้ตัวนี้เพราะว่ามันล้างออกง่ายดีนะคะ ตัวนี้ขนหัวแปรงของเขานะคะ ใต้ตาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ข้างที่ทาแล้วนะคะ ข้างนี้ยัง เขาก็จะเพิ่มวอลลุ่มขึ้นมานะคะ และสีของเขาก็ดำดำสนิท เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใต้ตาด้วยค่ะ ขนตาล่าง bronzer เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เก่าแล้ว ใกล้หมดแล้วนะคะตัวนี้ สี 025 Sun Glow ค่ะ น่าจะเป็นของ Rimmel นะคะตัวนี้ แล้วก็วนไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สี pigment เขาดีนะคะ แล้วก็เคาะออกนิดนึง ก็เราก็ตรงกรอบหน้านะคะ ที่มีแสงแดดตกกระทบ นะคะ เดี๋ยวเราวนอีกรอบนึงนะคะ ตรงกรอบหน้าสองข้าง ปัดแก้มเราจะใช้ของ NYX นะคะ ตัวนี้สีรุ่นเก่าละ Baby Doll pigment เขาเยอะนะคะตัวนี้ นี่ค่ะของ NYX tap tap ไปนะคะ pigment เขาเข้มนะคะ เราก็เคาะออกมั่ง tap tap ไปก่อน เห็นไหมคะ pigment เขาเยอะ นี่ค่ะ จมูกด้วยนะคะ สีเขาจะออกชมพู Baby Doll นี่เราใช้นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะ เดี๋ยวเรามาทำสันจมูกไฮไลท์ดั้งกัน ตัวนี้เราใช้ที่เขียนคิ้วของ U-Star นะคะ สีเก่าละ เราจะใช้สองสีนี้ผสมกันนะคะ นี่ค่ะ สองสีแรกผสมกัน แล้วก็ซับออกนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆไลท์สันจมูกนะคะ ระวังสีเขาจะเข้มเกินนะคะ เนี่ย ก็เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว เนี่ยค่ะ ก็จะมีสันจมูกขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะใช้แป้งตัวนี้ทับอีกทีนึงนะคะ เป็นเหมือน finishing นะคะ จะเป็น glitter นะคะตัวนี้ ตัวนี้เขาจะช่วยให้ผิวเล่นแสงนะคะ เราก็ใช้แปรง tap วนไปเลยนะคะ เขาออกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เราก็เน้นตรงที่จุดแสงตกกระทบนะคะ ของเขาจะออกวิ้งวิ้ง ให้ผิวของเราเล่นแสงขึ้นอีกระดับหนึ่ง เนี่ยค่ะ เซตไปทั่วหน้า ต่อไปเราจะใช้ไฮไลท์ของ Dior นี่นะคะ ใช้สีแรกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ โหนกแก้มด้วยนะคะ ของเขาก็ ช่วยให้ผิวของเราเล่นแสง ตรงที่มีแสงตกกระทบนะคะ ใต้ท้องคิ้วด้วยนะคะ ตรงปลายจมูกแล้วก็โคนจมูกนิดนึง แล้วก็ตรงหน้าผาก ส่วนลิปสติกเราใช้ของ Guerlain นะคะเบอร์ Poppy Kiss 775 ค่ะ สีเขาจะออกแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทาไปทั่วเลยนะคะ pigment สีเขาก็แน่นอยู่นะคะ สีแดง ต่อไปเราใช้ลิปของ จีวงชี่ตัวนี้นะคะ ทับไปอีกทีนึง น่าจะเป็นสีเบอร์ 03 นะคะ เขาจะออกนี่ค่ะ สีชมพูออก มี shimmer หน่อยๆ ทาทับไปอีกทีนึงนะคะ นะคะ ปากของเราก็จะดูวิบวับวิบวับ ต่อไปเราจะใช้ setting spray ตัวนี้นะคะ ของ Clarins ตัวนี้กลิ่นน้ำหอมจะแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเซตเครื่องสำอางได้ดีมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเติมสีแก้มอีกทีนะคะ อีกนิดนึง เห็นไหมคะ ชมพูเข้ามาอีกนิดนึง เรียบร้อยค่ะ finish look ของเรานะคะ เราก็ได้ finish look ของเราแล้วนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ